สวัสดีครับ นำเสนออีกหนึ่งเมนูครับ ผัดไข่ทรงเครื่องครับ ใช้กระทะปิ้งย่างครับ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยครับ พอร้อนได้ที่ก็เอาไข่ใส่ลงไปครับ ไข่นี้เราผสมมะเขือเทศ หอมแดง ต้นหอม แล้วก็ปรุงรสครับ มีซอสปรุงรสกับผงชูรสครับ เพิ่มเติมใส่ใบแมงลักครับ แล้วก็ใส่พริกดิบครับนี่ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ มีหอมแดงมีมะเขือเทศ นี่ครับ ไข่เริ่มสุกได้ที่แล้วครับ แต่เราก็พลิกไข่ครับ แล้วเราก็ผัดครับ ผัดไม่ไม่ต้องให้มันมุ่นครับ ผัดเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ นี่ครับ พลิกลงไปครับ เหลียงหอมได้ที่ครับ ไข่เขาจะนิ่มครับนี่นี่ครับ ไม่ต้องผัดในมุ่นครับ ผัดไข่เป็นชิ้นใหญ่ๆครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปครับ ครับหอมเหลืองได้ที่แล้วครับ ผัดไข่ทรงเครื่องครับ เมนูแบบง่ายๆครับ ใช้กระทะปิ้งย่างครับ นี่ครับใส่ต้นหอมลงไปครับ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปเล็กน้อยครับ เวลาทานก็ถ้ามีซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกก็ได้ครับ เอามาราดครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ ผัดไข่ทรงเครื่องครับ มีมะเขือเทศ หอมแดง แล้วก็ต้นหอมครับ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมความหอมครับใบแมงลักครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ ผัดไข่ทรงเครื่องครับ